นี่คือ All New BMW 7 Series Generation ที่ 7 ในรหัสตัวถัง G70 ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดา แต่มันคือการตีความยนตรกรรมซีดานเรือธงสุดหรูขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โอเคครับ อย่างแรกเลยที่เห็นแล้วต้องหยุดมองก็คือดีไซน์ภายนอกของมันนี่แหละครับ คือมันเปลี่ยนไปแบบพลิกโฉมเลยก็ว่าได้ ดูดุดันขึ้นเยอะ ทรงพลังขึ้นเยอะ เป็นการประกาศตัวตนอย่างชัดเจนว่าฉันมาแล้ว ตั้งแต่แวบแรกที่เห็นเลยทีเดียว แล้วไอ้ความรู้สึกที่ว่ามันดูทรงพลังเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากขนาดตัวของมันเลยครับ เพราะว่าในเจเนอเรชันใหม่นี้ตัวรถคือใหญ่ขึ้น OR ขึ้นกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดเจนเลย พอมาดูตัวเลขเทียบกันจะเห็นภาพเลยครับว่า G70 ใหม่เนี่ยยาวขึ้น กว้างขึ้น แล้วก็สูงขึ้นในทุกมิติเลยจริงๆมาเทียบกับรุ่นก่อนหน้า และขนาดที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่ทำให้รถดูใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันส่งผลโดยตรงเลยไปถึงพื้นที่ในห้องโดยสาร โดยเฉพาะเบาะหลังเนี่ยแหละครับ ที่บอกเลยว่ากว้างขวางขึ้นแบบรู้สึกได้เลย แล้ว G70 เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมานะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการเดินทางที่ยาวนานถึง 45 ปีของ 7 ซีรีส์เลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกสุดคือ E23 ในปี 1977 จนมาถึงเจนที่ 7 ในวันนี้ มันคือการสั่งสมนวัตกรรมของรถยนต์ระดับเรือธงที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ทีนี้พอเราก้าวเข้ามาข้างใน ความรู้สึก OR จากภายนอกเนี่ยมันก็ตามเข้ามาด้วยเลยครับ ห้องโดยสารเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเล้าส่วนตัวระดับ First Class เลย ออกแบบมาให้ทั้งสบายสุดๆ แล้วก็ดื่มด่ำไปกับเทคโนโลยีล้ำๆได้เต็มที่ จุดที่เด่นที่สุดในฝั่งคนขับก็คงหนีไม่พ้นเจ้า BMW Curved Display นี่แหละครับ คือมันเป็นจอโค้งยาวๆชิ้นเดียวเลยนะ ที่รวมเอาจอข้อมูลขนาด 12.3 นิ้ว กับจอควบคุมขนาด 14.9 นิ้วเข้าไว้ด้วยกัน คือมันดูเนียนตามาก สง่างาม แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันดูเชื่อมถึงกันหมดเลย และคำถามนี้แหละครับ ที่จะพาเราไปเจอกับไฮไลท์เด็ดที่สุดของห้องโดยสาร 7 Series คันนี้เลย ลองคิดดูเล่น ๆ นะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าพื้นที่เบาะหลังของรถยนต์กลายมาเป็นโรงหนังส่วนตัวได้ และนี่คือคำตอบครับ BMW Theater Screen โอ้โห มันคือจอความละเอียดสูงขนาด 31.3 นิ้ว ที่แบบค่อยๆ เลื่อนลงมาจากเพดานอย่างสวยงามเลย เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ด้านหลังให้กลายเป็นโรงหนังเคลื่อนที่สุดหรู คือนี่มันไม่ใช่แค่ออปชั่นเสริมแล้วนะ แต่มันคือการสร้างนิยามใหม่ให้กับความบันเทิงในรถยนต์ไปเลย เอาละครับ จากความหรูหรามาดูเรื่องของหัวใจกันบ้าง นั่นก็คือแนวคิดที่ BMW เรียกว่าพลังแห่งทางเลือกหรือ Power of Choice ซึ่งเป็นกลยุทธ์หลักของ 7 ซีรีส์ใหม่นี้เลยครับ กับการมีขุมพลังให้เลือกถึง 3 รูปแบบที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน หัวใจหลักของกลยุทธ์นี้ก็คือแพลตฟอร์มของ G70 นี่แหละครับ ที่เขาออกแบบมาตั้งแต่แรกเลยนะ ให้มันยืดหยุ่นพอที่จะรองรับเทคโนโลยีได้หลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปที่พ่วงระบบ Mild Hybrid หรือจะเป็น Plug-in Hybrid ไปจนถึงไฟฟ้าล้วนๆเลย คือมันให้อิสระกับคนซื้อในการเลือกรถที่มันใช่กับไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากที่สุด มาดูกันที่ทางเลือกแรกนะครับ ก็คือระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์ให้คิดซะว่ามันเป็นวิวัฒนาการของเครื่องยนต์แบบเดิมๆนี่แหละครับ โดยจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเล็กๆ เข้ามาช่วยเสริมกำลัง แล้วก็ช่วยลดภาระของเครื่องยนต์ ผลก็คืออัตราเร่งดีขึ้น แถมยังประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย ขยับขึ้นมาอีกสเต็ปนะครับ ก็จะเป็นระบบ PHEV หรือ Plug-in Hybrid ที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกของเครื่องยนต์กับโลกของไฟฟ้าเลยครับ เพราะว่ามันมีมอเตอร์ไฟฟ้าที่แรงขึ้น แบตเตอรี่ก็ใหญ่ขึ้นทำให้วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ไกลถึง 89 กิโลเมตรเลยนะ แต่ถ้าต้องเดินทางไกลๆ ก็ยังสบายใจได้ เพราะมีเครื่องยนต์สันดาปอยู่ และนี่คือดาวเด่นของ line-up นี้เลยครับ BMW i7 รถยนต์ไฟฟ้าล้วน 100%ซึ่งถึงแม้จะใช้แพลตฟอร์มร่วมกัน แต่สถาปัตยกรรมภายในเนี่ยเป็นของรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วการที่เขาวางแบตเตอรี่ไว้ใต้พื้นรถเนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้ห้องโดยสารกว้างนะ แต่มันยังช่วยให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำมากๆ ซึ่งส่งผลดีต่อการทรงตัวสุดๆ และถ้าถามถึงพละกำลังล่ะก็ตัวเลขนี้เลยครับ 544 แรงม้า นี่คือกำลังรวมของ BMW i7 รุ่น xDrive 60 นะครับ ซึ่งมาจากมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวที่ทำงานประสานกัน สร้างอัตราเร่งที่แบบหลังติดเบาะ แต่มาในความเงียบสนิท คือมันไม่ได้มีดีแค่แรงนะครับ ความเจ๋งคือ i7 เนี่ยวิ่งได้ไกลถึง 625 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มครั้งหนึ่งเลยนะ ตามมาตรฐาน WLTP และเรื่องชาร์จก็หายห่วง เพราะว่ารองรับการชาร์จเร็วด้วย ใช้เวลาแค่ประมาณ 34 นาทีก็ชาร์จจาก 10 ไปถึง 80%ได้แล้ว โอเคครับ เราดูเรื่องพละกำลังกันไปแล้ว ทีนี้มาดูเวทมนต์ที่มองไม่เห็นกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือพวกเทคโนโลยีแชสซีกับช่วงล่างขั้นสูง ที่เป็นตัวกำหนดเลยว่าการขับขี่ของ G70 เนี่ยมันจะนุ่มนวลและยอดเยี่ยมได้ยังไง อย่างแรกเลยคือระบบ Integral Active Steering หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือระบบเลี้ยว4ล้อนั่นแหละครับ การทำงานของมันอัจฉริยะมากนะ คือถ้าเราขับช้าๆ อย่างตอนจะจอดรถหรือกลับรถเนี่ย ล้อหลังมันจะเลี้ยวสวนทางกับล้อหน้า ผลก็คือรถคันใหญ่เบ้อเริ่มเนี่ยวงเลี้ยวแคบลงเยอะ คล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ แต่พอเราขับเร็วขึ้นใช้ความเร็วสูง ล้อหลังมันจะเปลี่ยนไปเลี้ยวในทิศทางเดียวกับล้อหน้าแทน เพื่อเพิ่มความมั่นคงทำให้เวลาเข้าโค้งเนี่ยมันนิ่งและคมกริบเลย แล้วหัวใจของความสบายทั้งหมดเนี่ยก็มาจากเทคโนโลยีพวกนี้ที่ทำงานร่วมกันครับ เริ่มจากช่วงล่างถุงลมแบบ 2 เพลาที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะ แล้วก็มีโครงสร้างเพลาหน้าแบบ Double Wishbone กับเพลาหลังแบบ 5 Link แต่ที่เด็ดสุดคือทั้งหมดนี้จะทำงานคู่กับระบบ Active Roll Stabilization ครับ เจ้าตัวนี้แหละที่คอยควบคุมให้ตัวรถมันเอียงเวลาเข้าโค้งแรงๆทำให้รถนิ่งมากทรงตัวได้ดีอย่างน่าทึ่งในทุกสถานการณ์เลย ภาพนี้ก็จะช่วยให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นนะครับว่าเทคโนโลยีทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันทำงานประสานกันยังไง มันคือการตอกย้ำเลยว่าภายใต้รูปลักษณ์ที่ดูหรูหราสง่างามเนี่ยมันมีความซับซ้อนทางวิศวกรรมซ่อนอยู่ เพื่อให้ได้สมดุลที่สมบูรณ์แบบที่สุด ระหว่างความนุ่มสบายกับการควบคุมรถ มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ พอเราดูทั้งหมดมาแล้วก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า G70 เนี่ยมันคือการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่างสมรรถนะในแบบที่เราคุ้นเคย กับวิสัยทัศน์ของโลกยานยนต์ในอนาคตที่มองเรื่องความยั่งยืนเป็นหลัก
แล้วภาพสองภาพนี้คือบทสรุปของแนวคิดพลังแห่งทางเลือกได้ดีที่สุดเลยครับ ข้างหนึ่งคือเครื่องยนต์ V8 ที่ทรงพลังดุดัน ส่วนอีกข้างคือความเงียบสงบ แต่แฝงไว้ด้วยพละกำลังมหาศาลจากมอเตอร์ไฟฟ้า มันคือสองเส้นทางที่มุ่งหน้าไปสู่จุดสูงสุดของสมรรถนะเหมือนกัน แต่ไปคนละวิธี
ทีนี้ลองมาดูตัวเลขเทียบกันชัดๆนะครับ จะเห็นเลยว่าอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย เฮ้ยใกล้เคียงกันมากนะ แต่พอมาดูเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนี่สิครับ โอ้โห แตกต่างกันคนละขั้วเลย นี่แหละครับ คือสิ่งที่แสดงให้เห็นบุคลิกที่แตกต่างกันของรถสองรุ่นนี้ได้ชัดเจนที่สุด ถึงแม้จะอยู่บนพื้นฐานเดียวกันก็ตาม
สุดท้ายแล้วนะครับ การมาถึงของ 7 Series Generation ใหม่เนี่ย มันเหมือนกับทิ้งคำถามสำคัญ ไว้ให้เราคิดต่อครับ ว่าในเมื่ออนาคตของยนตกรรมสุดหรู มันไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่ละทางก็มีเสน่ห์มีเหตุผลของมัน แล้วเส้นทางไหนล่ะ คือคำตอบที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา